ก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ตอนนี้ อยู่กับผม โชกุเกม
Two thousand years later.
What? What the f?
จะทำเพื่อความชัวร์ชัวร์ชัวร์
Roblox คืออันดับสุดท้าย
เออคือการเอ๊ะ
ไม่ใช่ Roblox เป็นอันดับนี้ Roblox ไม่ใช่อันดับที่จะควบคุมเราได้
อ๋อทุกคน
เฮ้ย
ไม่ใช่
Roblox number one Roblox
ใช่ เออพูดภาษาดีๆเบส
ไม่เอ้ย มัน
ใช่
ไม่
ที่
ไม่
โชกุนคือผู้ล้างซาตานไม่มันทำไม่ได้
ไม่ ทำไมอ่ะ Roblox ไม่ใช่ number one
มันต้องใช่สิ
มันไม่ใช่
ใช่เบส
ไม่ใช่
เบสเราต้องเต้ไว้
มันไม่ใช่หรอก
เบส อ้าวไม่ใช่ได้ไง
ไม่ใช่
ไม่ใช่ได้ไงพี่ยังเล่น
ไม่ใช่
Roblox อยู่
บอทไม่ใช่ no one Roblox ไม่ใช่
ไม่ใช่แท้ดี พี่
no one
ใช่
Minecraft number two
นะครับ อ่ะนะครับ number one แต่โนแต่ Roblox number zero ลำดับที่ศูนย์ลำดับที่ศูนย์ ผมก็เล่น
Number zero Roblox number zero.
เขียน